สำหรับเพลงแอะแอะ
แอะแอะอ๋อ
ที่ได้พี่หม่ำเนี่ยนะจ๊ะพระเอกในจอเนี่ยมาเล่นเป็นพระเอก music MV ให้ด้วยเขาบอกว่าตัวแอะแอะเพลงนี้นะจ๊ะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดถึงความรู้สึกของผู้หญิงที่มีแฟนเนี่ยเจ้าชู้มากๆแล้วก็ไปก็ลอกก็ติดคนนั้นคนนี้ไปเจอเขาเลยแอะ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 
ครับ อืม ครับ อืม แอะแอะอ๋อ
เหมือนเรียกว่าเหมือนตุ๊กแกร้องทักประมาณแบบนั้น
ครับ ครับ
นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าตุ๊กแกตัวเนี้ยเนี่ยนะคะถ้าร้องทักแล้วพี่หม่ำจะทำอย่างไรแต่เขาบอกว่าแค่ปล่อยในคลื่นวิทยุตอนนี้นะคะก็ได้รับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญค่ะพี่หม่ำยังบอกด้วยว่าเล่นเหมือนจริงมาก
อืม เออ ครับ ไหนๆพี่หม่ำก็มาทั้งทีนะเห็นเขาว่าไม่ได้มาถ่ายทำ
ใช่
MV แค่เพลงเดียวนะฮะ
ค่ะ
ไหนๆก็เจียดนะฮะเวลามาแล้วก็ต้องถ่ายหมด2เพลงด้วยกันนะครับ
เวลา นั่นก็คือเพลงแอะแอะแล้วก็เพลงยังอยู่อีกเลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะกำลังไต่ชาร์ตนะคะขึ้นนะตามคลื่นวิทยุมากมาย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สามารถติดตามความสนุกของ2มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่านะตอนนี้นะคะพี่เจเน่ของเราเนี่ยกำลังถ่ายละครถึง3เรื่องด้วย
ครับ ถูกต้องนะฮะโอ้โห
โอ้โหรุ่งมากงานชกมาก
คนนี้ นะฮะแต่ว่าย้อนกลับไปถึง
นะ
MV นิดนึงเขาบอกว่า
จ้ะ
MV ที่พี่หม่ำเล่นนะฮะเล่นจริง
เล่นจริงไม่ใช้ stand-in
เนียน วันนั้นไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยมาดูหรือเปล่านะฮะแต่ก็บอกว่าโอ้โหเล่นกันแบบว่า
ฮะ ไม่เราพูดอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพวันนี้ปิดท้ายในเบรกนี้พี่เต้ยเรามีภาพมิวสิกวิดีโออันนี้แบบตัดต่อเต็มๆนะที่พี่หม่ำเล่นเองเล่นจริงโดยไม่ใช้
ครับครับ ได้
stand-in
ครับ
พี่หม่ำบอกว่าเฮ้ยใช้ stand-in มันไม่เนียน
ไม่เนียนไม่เนียน
เดี๋ยวพี่จัดการเองน้องมันจะได้มุมที่สวยไม่ต้องใช้มุมกล้อง
คือเขาพี่ ประมาณนั้นคือพี่หม่ำเขาเป็นผู้กำกับเขาจะรู้ว่าเฮ้ยมุมนี้โอเคเล่นแบบนี้แต่คือเป็นการแสดงนะที่จะได้ดูกันต่อไปนี้แอะแอะจากเจเน็ตเขียวครับ
ถูก
เธอมาจีบฉันบอกว่าแฟนตายแล้ว ดูเธอแอบแปวเลยคบเธอจริงๆ อยู่กันไม่นานพอได้ฟินเจอริง ก็เผยตัวจริงออกมาให้รู้ มันน้อยใจตัวเองเหลืออันนา วันนี้ต้องตัดเพราะคนหัวงู แอะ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 แต่จริงๆพอคุณฉับเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ แอะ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 สตาร์บแรงน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดจุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี แอะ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 เงบเงบเงบมันนั่นอกทิพทุกทีอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยต้องตืดตืดตืด ห้วย เธอเป็นเพลย์บอยบองตรง น้ำคาญจุงเบย ก็หมามันเคยกินยังว่าชิมิชิมิ ไม่ยอมไม่ยอมให้คนอย่างเธอย่ำยี กุลสตรีต้องออกมาสู้ ลมพัด อยากจะดึงหัวงู แต่จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี แต่จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี เงบเงบเงบมันนั่นอกเสียทุกทีอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยต้องตืดตืดตืด ห้วย โอ้ โทรหาที่ไรไม่เคยรับสายโทรไปเมื่อใดก็บอกว่าท่านน่ะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความ ลมพัด อยากจะดึงหัวงู แต่จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี แต่จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี
แหม ยังไงเขาก็รักตัวเองนะ
หลา ก็ไม่รู้สินะ เอ๊ะ จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรู
พี่มัม
แต่จริงๆพอคุณชอบเช็ดแล้วทิ้งเห็นผู้หญิงนั้นเป็นทิชชู่ สตาร์บแรนน่าดูอย่างเงี้ยต้องตัดทุกรู คนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไว สม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 3 ค่ะกับช่วงเพลงฮิตในใจ
อ่ะเพลงฮิตในใจนะเพลงฮิตในใจวันนี้เรามีทั้งหมด 3 เพลงเอาใจคนอกหักนะฮะคนที่กำลังเศร้าๆอยู่นะฮะกับทั้งหมด 3 สาวกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
สาวคนแรกนะฮะเบอร์คนอกหักจากสาวกระแต อาสยามครับ
นะก็ไปดูซิว่าเวลาที่สาวกระแตอกหักเนี่ยจะเป็นอย่างไรปกติเราจะเห็นเธอแต่ตื้อ
คือเราจะเห็นเขาเป็นสาวที่อารมณ์ดีมากหลายคนไม่ค่อยเคยเห็นว่าเป็นเพลงแนวเศร้าๆ
แล้วจะเป็นอย่างไรต้องไปดูกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาวสวยเหมือนกันค่ะสำหรับคุณแคทรัติการของเราหรือพี่แคทนะคะกับก้อนหินที่สิ้นใจ
ถูกต้อง
คุณก้อนหินเนี่ยปกติเนี่ยมันไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะอันนี้คือสิ้นใจคือมันตายยิ่งกว่าตายอะมันเป็นยังไงอะ
สังเกตคุณแคทรัตการเพลงไม่ค่อยได้สมหวังสักเท่าไหร่เลยนะฮะคือเรื่องของอาจจะน้ำเสียงด้วยน้ำเสียงเขาเหมาะกับเพลงเศร้า
ถูกต้อง
เพลงเหงาๆแบบนี้
นะแล้วก็เพลงที่ในใจทิ้งท้ายอีกหนึ่งเพลงค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับพี่จินจินตลาภูลาภของเรา
ถูกต้อง
กับตำแหน่งที่ไม่ต้องการ
โอ้โห
เชื่อเถอะตำแหน่งนี้เป็นใครใครก็ไม่ต้องการ
ถูกต้อง
พี่เองยังไม่ต้องการเลย
ไม่มีใครต้องการเหมือนกันนะฮะไปฟังกัน3เพลงครับ
ไปมีเรื่องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มาเดี๋ยวช่วย
เครียดอ่ะ
ไปบู๊มาอีกแล้ว
ก็พวกเขามาหาเรื่องเราก่อน
ห่วงนะ
ห่วงเหิงอะไร มีธุระไปต่อไม่ใช่เหรอ ไม่รีบไปหรอ
งั้นไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะโทรหา
เฮ้ยพรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์แล้วนะแกช่วยนัดแบงค์ให้ฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวดูให้
แกก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะ บอกให้ช่วยตั้งนานละไม่เห็นจะคืบหน้าอะไรเลย เอ๊ะหรือว่าแกจะเก็บไว้กินเองยะ
เฮ้ย บ้าเพื่อนกัน เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ชัวร์นะ
โอเค
โอเคงั้นฉันไปนะแกบ๊ายบาย
ใครจะไปโง่ช่วย เราก็ชอบแบงค์เหมือนกันนี่นา แต่รอจังหวะเฉยๆ ดีเปล่าวะ เฮ้ย ยังไงเราก็ต้องบอกให้ได้ ชอบมานานแล้วนี่นา
แบงค์อ่ะเราให้ คือว่า เรามาลองคบกันดูไหม
ลองดูก็ได้
แป๊บนึงนะโทรศัพท์
กระแต กระแต
รู้เธอโทรเข้ามาทำไมปล่อยให้เธอวางไปและไม่โทรกลับ เพราะฉันคงไม่รับสายเธอ อีก คุยกันไปก็มีแต่เจ็บและยังไงใจคงไม่ยอมให้จบ เพราะว่ามันยังรักเหลือเกิน นะ แต่ให้ยื้อกันไปสามคนเหมือนเดิมบอกเลยว่าท้อ จะขอยอมเป็น คนแพ้ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของคนอกหัก ที่ยังไม่อยากรับสายใคร ได้แต่นอนหายใจช้าๆอยู่ข้างมือถือ ทุกเรื่องที่ทำให้เจ็บเจ็บขอให้มันได้จบ จบเพราะว่าในวันนี้หัวใจ หมดแรง ใจให้เธอให้ไปจนหมดและก็ยังไม่ลดไม่คิดเอาคืน ให้ฉันฝืนลืมเธอ คงไม่ ไหว แต่ให้ยื้อกันไปสามคนเหมือนเดิมบอกเลยว่าท้อ จะขอยอมเป็น คนแพ้ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของคนอกหัก ที่ยังไม่อยากรับสายใคร ได้แต่นอนหายใจช้าๆอยู่ข้างมือถือ ทุกเรื่องที่ทำให้เจ็บเจ็บขอให้มันได้จบ
แต่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะว่าใน